เดี๋ยวช่วยกันร้องอีกนะครับเหมือนเดิม
น้องบอกไม่มีเวลาไม่มีกระจายอยากเรียนแล้ว
ใช้คุ้มใช้ใช้จนวันสุดท้าย
ต้นเสียงต้นเสียง
เดินจับมือกันทุกสุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้ม วันที่ทะเลาะผ่านวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำ แค่เพียงในวันนี้
อ้าวถ่ายวิดีโอได้เหรอ
ฉันนั้นไม่ได้มี
นะ
เธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ เคยเกิดขึ้นกับฉัน ขอเธอ เพลงแห่งขวัญตัวจากตรงนั้นจดหมายที่ส่งให้กัน ในวันที่ห่าง ฉันยังคงเก็บไว้ วันที่เวลาปล่อย ที่บอกกัน วันและคืนเหล่านั้นที่ยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกันเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกัน แค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆแต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน ไม่รู้ว่าเธอไม่รู้ว่าเธอได้ยินเพลงนี้หรือยัง อยากจะให้เธอช่วยมารับฟัง ว่าฉันนั้น คิดถึง ฉันไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆแต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ ทุกอย่าง ผ่านมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลา สั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
ดู ดูไปก็นึกถึงความหลังไปนะคะ เพลงเมื่อกี้นะคะช่วงเวลาที่ดีที่สุดเนี่ยเป็นไอเดียของพี่พาตอนเรียนจบปริญญาโท ตอนที่เราเรียนโทเรามีกันทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสามคน เป็นกลุ่มที่ใหญ่มาก แล้วงานเมื่อคืนนะคะเป็นจุดเทียนรวมดวงใจเป็นหนึ่งเดียวกัน แต่ของพระอาจารย์ท่านเป็นสันติเนาะให้เอาเราเอาเทียนเรากลับไปบูชาค่ะ มันก็ออกมาแนวเดียวกันนะคะ ทีนี้เพลงนั้นน่ะที่ที่เมื่อกี้เปิดอะค่ะ พี่พา คิดไว้ในใจเสมอ อยากบอกรุ่นเก้าแล้วก็รุ่นสิบ เราผ่านชีวิต เราผ่านเวลาเราผ่านประสบการณ์มากันมามากมาย แต่เป็นช่วงที่เรามาเรียนต่อมาศึกษาต่อ มันเป็นช่วง ต่างคนต่างมา ต่างคนต่างอาชีพ ต่างคนต่างใจ แต่สุดท้ายแล้วเราพอเรามาอยู่สันติเราก็เป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ ขอบคุณค่ะ